ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ อย่างเมื่อกี้เรื่องราวของการขับรถถ้าที่เราพยาบาทไปก็คือปฏิฆานุสัยก็จะนอนตาม
อ่าฮะ
ก็จะพอกพูนอนุสัย
อ่าฮะ
ตรงนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพระอาจารย์
อืมอืม
ถ้าเรา เรื่องของคนที่มีความพยาบาทมีพยาบาทเบียดเบียนเยอะๆเนี่ยถ้าใช้การเจริญเมตตาจะบรรเทาได้ไหมคะพระอาจารย์หรือว่า
อ่าฮะ ได้สิ ก็โดยตรงอยู่แล้ว เมตตาเนี่ยละพยาบาทโดยตรงอยู่แล้ว
ค่ะ
ไก่ตัวก็คือทำสมาธิ
อ๋อแล้วถ้าอย่าง แต่ถ้าเขาสามารถละอารมณ์ตรงนั้นได้เลยก็คือจะเร็วกว่าการเจริญเมตตาอย่างนั้นไหมคะพระอาจารย์
ก็ไม่ต้องมานั่งปรุงแต่งเมตตาต่อไง
ไม่ต้องนั่งค่ะ ค่ะ
เพราะเมตตาก็เป็นธรรมเครื่องปรุงแต่ง พอละพยาบาทไม่ได้ก็มาสร้างเมตตา กว่าจะสร้างก็ทิ้งไปเลย
ค่ะ
ถ้าทิ้งไปเลยปุ๊บเนี่ยแล้วอยู่กับลมก็จบเลย
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าพยาบาทนั้นเนี่ยก็มีความเกิดขึ้นมีความดับไปเป็นธรรมดาเห็นเกิดดับ
ค่ะ
นะการเห็นเกิดดับก็คือเห็นนิสรณะของพยาบาท
ค่ะ
นะอารมณ์นี้ก็เป็นตัวตนชั่วคราวมีขึ้นแล้วก็หายไป
ค่ะ
ขณะมันหายไปเราไม่ได้ตายไปตามมัน มันกับเราก็ไม่ใช่ตัวเดียวกันเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา ปัญญินทรีย์สุตตะ สำทับเข้าไปอีก นะ
ค่ะ
การสำทับแบบนี้ก็เป็นสัญญาที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชา ใช้
อืม
อนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาป้อนเข้าไป
ค่ะ
เดินมรรคแรกๆมันยังดับไม่ได้หรอกแต่ก็ป้อนไปก่อนป้อนป้อน
ค่ะ ค่ะ
พอโยมป้อนไปพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งอีกหน่อยมันเกิดมาโอ้โหป้อนมาแสนครั้งเลย <laughs> ใช่ไหมมันก็จะเริ่มดับง่ายขึ้นไง มันชำนาญอ่ะมันรู้อ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ย
แล้วส่วนเวลาเรานั่งสมาธิเรายังไม่ได้ตัวปฐมฌานอะไรเงี้ยแต่ ในเวลาที่เรานั่งสมาธิแต่ว่าเวลาเราใช้ชีวิตดำเนินชีวิตในระหว่างวัน
อืม
บางครั้งเราเห็นอารมณ์
อืม
เห็นกุศล หรือเห็นอกุศลเกิดขึ้นในจิตเราก็ดับมัน
อ่าฮะ
กลับมาอยู่กับกายหรือกลับมาอยู่กับลมอย่างนี้ก็คือว่าเราก็เห็นเกิดดับในส่วนของการละเกิดดับที่เราเห็นในเวลาที่เราไม่ต้องนั่งสมาธิ
อ่า ใช่ ใช่ และตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสมาธิแล้ว ถ้าเราละปุ๊บแล้วเรา มีแง่มุมเห็นว่าโอ้นี่มันดับมันเกิดเนี่ย นี่เป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ ตัวเนี่ยนักปฏิบัติก็งงกันนะแต่ก่อนก็งงว่าเฮ้ยมันจะต้องได้ฌานสี่มันจะ1 2 3 4แล้วมันถึงจะได้1 2 3 4ยังไม่พอนะจะต้องบังคับว่า4เท่านั้น ก็นั่งกันเลยนะโอ้โหใช่
ค่ะ
นะนั่งไม่ได้ก็อดอาหารเพราะเวลาอดอาหารอาหารไม่มีเนี่ยตัวมันจะเบามันจะนิ่ง
อืม
นิ่งง่ายก็ยิ่งอดกันใหญ่เลยมันก็โอเคดีอะสมาธิดีแต่มันก็ไม่ใช่ไง
ค่ะ อย่างนั้นเราก็ควรจะทำยังไงนั่งสมาธิก็ควรจะนั่งไปเรื่อยๆระหว่างวันที่เราละได้ก็ละทำไปเรื่อยๆทั้งสองอย่างเลย
อย่างเงี้ย อืม อ่าฮะ
อย่างนั้นนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ